คุยกันเรื่องพัดลมในตู้เย็น ในตู้เย็นเนี่ยจะมีพัดลมอยู่หลากหลายรูปแบบอย่างที่เราเห็นนี่อันนี้เป็นเบื้องต้นประมาณหนึ่งเท่านั้นเองนะครับส่วนหนึ่งที่มันใช้อยู่ในตู้เย็น จะมีอยู่หลากหลายรูปแบบหลายขนาดนะแล้วหลากหลายวิธีการควบคุมเดิมในตู้เย็นรุ่นเก่าๆหรือรุ่นใหม่ปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็น AC 220 โวลต์ก็จะมีแค่2สายก็คือไฟเข้า 220 โวลต์นะ วิธีการเช็คของช่างของเราก็สามารถ ต่อไฟแล้วลองได้เลยถ้าหมุนก็ใช้ได้นะครับวัดความต้านทานดูก่อนต้องมีความต้านทานนะครับ หมุนแล้วก็เช็คทางด้านทางกลก็คือหมุนลื่นดีหรือเปล่านะหมุนลื่นดีไหมองค์ประกอบภายนอกไม่มีสนิม นะครับอย่างเงี้ยนี่คือวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราไม่ได้คุยนะครับ220ตัวนี้ วันนี้เราจะมาคุยในส่วนของพัดลมที่เป็น DC พัดลม DC ก็จะมีอยู่ หลักๆก็จะมีอยู่แบบ2สาย นะครับ3สาย4สายที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับก็คือ3แบบอาจจะมีมากกว่านี้แต่เบื้องต้นที่ผมเห็นอยู่ในท้องตลาดบ่อยมากที่สุดเนี่ยก็คือ3แบบนี้2สาย3สายแล้วก็4สาย2สายมาดู2สายก่อนนะครับ2สายเนี่ยง่ายหน่อย ก็จะเป็นพัดลม DC เนี่ยแหละครับ12โวลต์ อาจจะมี9โวลต์ด้วยนะครับ9โวลต์12 14 15โวลต์ ก็จะมีแค่2สาย แดงกับดำ แดงรับไฟบวกดำรับ ground นะครับแค่นี้เอง ต่อไฟเข้าไปที่2สายนี้พัดลมก็ต้องหมุนนะครับเดี๋ยวทดลองให้ดู ต่อไปเป็นพัดลมแบบ3สาย พัดลมแบบ3สายอันนี้ก็จะมี เหมือนกันก็คือ9 12โวลต์แล้วก็14 15โวลต์เหมือนกัน ตามรูปนี้ที่ผมถือนี่ก็จะเป็นพัดลมอยู่ในตู้เย็นซัมซุงนะครับ ก็ connector ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีอะไรครับสายสีแดงรับไฟ12โวลต์ดำ ground แล้วก็สีขาวเป็น feedback อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันแต่ว่า connector จะเล็ก ลงนะครับแดงดำขาวเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวเล็ก อันนี้เป็นพัดลม อยู่ในตู้นะครับ ช่องแช่เย็นนะก็จะเป็น แดงดำขาวเหมือนกันขนาดเล็ก12โวลต์เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี3สายอีกอันนึงนี่ครับ connector ใหญ่ ตัวนี้อยู่ใน ตู้เย็นโตชิบ้านะครับก็จะเป็น แดงดำม่วง12โวลต์เหมือนกัน แดงเป็นบวก12แล้วก็ดำเป็น ground แล้วก็ม่วงเนี่ยจะเป็น feedback พัดลมอีกอันหนึ่งก็จะเป็นพัดลม4สายนะครับพัดลม4สาย ลักษณะตามนี้พัดลม4สายนะครับพัดลม4สาย ก็จะมีสายสีดำนะครับสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลสีเหลืองนะครับแน่นอนว่าถ้าเราดูก็คือแดงเป็นบวกดำเป็นลบส่วนเหลืองกับน้ำตาลเนี่ยเรายังไม่รู้ว่า อันไหนเป็น feedback อันไหนเป็น control speed นะครับ control speed เนี่ยอาจอีกอันนึงก็คือ on off นะต้องมีไฟมาเปิดมัน แล้วก็ไฟที่มาเปิดนะก็สามารถคุมความเร็วของพัดลมด้วยไฟสูงมากก็หมุนเร็วมากไฟต่ำก็หมุนช้านะครับก็จะมีอยู่หลากหลายเบอร์อย่างตัวนี้ เราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า แดงแดงดำเนี่ย12โวลต์แน่นอนนะฮะใช้ไฟ DC แน่นอน แต่เหลืองเห็นไหมครับกับส้มอันนี้เปลี่ยนเหลืองกับส้มแล้ว ยี่ห้ออื่นสีอาจจะต่าง กันนะครับในชุด control เนี้ย นะเราอาจ จะทำให้เราสับสนได้ต้องระวังเดี๋ยวผมจะบอกวิธีว่าเช็คยังไงนะครับ แล้วก็จะมีพัดลมอีกแบบหนึ่ง อยู่ในตู้เย็นของฮิตาชิ นะครับ3สายเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะไม่ใช้สีดำแดงนะครับ จะไม่ใช้สีดำแดงเขาจะใช้สี ส้มขาวน้ำเงิน ตัวนี้เป็นพัดลม3เฟสนะครับ เอาไฟ12โวลต์ป้อนเนี่ยไม่หมุนนะครับ มันจะต้องใช้ แรงดันไฟ3เฟสมันถึงจะหมุนนะครับมีทั้งแบบ3สายตัวนี้ นี่3สายนะครับ แล้วก็เป็นแบบ4สาย อย่าสับสนนะครับอย่างตัวนี้เห็นไหมครับถ้าเราดู เขียนว่า DC 12 โวลต์เหมือนกัน แต่ตัวนี้ใช้สีมาตรฐานก็คือ3เฟสก็คือ ม่วงน้ำเงินส้มขาว ตัวนี้จะทดลองก็ต้องใช้บอร์ด ที่ได3เฟสแบบนี้นะครับตามที่ผมทำเนี่ยมาทดลองมันถึงจะหมุนนะฮะ ในส่วนตรงนี้เราไม่ได้คุยวันนี้ผมไม่ได้คุยเรื่อง3เฟสนะผมจะคุยเฉพาะ DC ก่อนนะครับ เอาเริ่มจาก2สายขออนุญาตเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ2สายตัวนี้ เริ่ม2สายก่อนนะครับ2สายตัวนี้ ก็จะมีแค่ แดงกับดำ เห็นไหมครับแดงกับดำเวลาทดสอบเนี่ยง่ายหน่อย ก็ใช้เครื่องมือตัว 6 in 1 ตัวนี้นะครับทดสอบ6 in 1 ตัวนี้ทดสอบนะ ก็คือมันจะจ่ายไฟออกมา 12 โวลต์ ถ้ามีหา supply ที่ไหนก็ได้ครับ 12 โวลต์ ช่างน่าจะมีอยู่แล้ว 12 โวลต์อะแดปเตอร์ supply ลองง่ายตัวนี้นะครับ ก็คือ แดงไฟบวกเข้าแดงแล้วก็ กราวเข้า ลบ นะครับ ดำเข้ากราวนะครับพัดลมก็จะหมุน แค่นี้เองนะฮะ นี่คือการทดสอบพัดลม DC 12 โวลต์ ที่เป็น DC 2สายนะครับ อันนี้ง่ายๆหน่อย ก็ทดสอบแล้ว ถ้าตัวไหนไม่หมุนหรือมีเสียงดังก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับ ลักษณะนี้อันนี้พัดลม DC 12 โวลต์ ต่อไปเราจะดูในพัดลม3สายนะครับ3สายก็ เอามาสัก ตัวนี้3ตัวนะครับผมจะลองให้ดูนะครับ เริ่มจากกรณี ตัวเล็กก่อนผมเอาตัวเล็กก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็ผมก็เสียบสายให้ตรงนะครับ12โวลต์ นี้12โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวดำเข้า กราวเข้าดำนะครับ ถ้าต่อลักษณะนี้เนี่ยเปิด นิดนึงดูนิดนึงนะฮะไล่สายก่อน ใส่สลับกันเห็นไหมครับ ระวังสับสน แดง เข้า นี่ครับ ต่อให้ถูกนะฮะ ไม่ต้องมี feedback ก็ได้ แล้วเรามี feedback ไว้ทำอะไรนะครับ นิดนึงนะครับเสียบใหม่ก่อนนิดนึง feedback พัดลมหมุนแล้วก็เช็ค feedback เห็นไหมครับ ถ้ามีสัญญาณ feedback ตัว lamp ตำแหน่ง DC fan ตัวนี้นะครับ DC fan indication ตัวนี้จะติดสว่างขึ้นมา นั่นแสดงว่ามี feedback สัญญาณ feedback ถ้าเกิดเราไม่ใช้เครื่องมือตัวนี้ก็ทำได้นะครับเราใช้ตัวมิเตอร์ธรรมดานี่แหละครับที่มีวัดความถี่ได้หรือถ้าด้านใดมี scope ก็ใช้ก็ scope ก็ได้นะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ ดำ แล้วก็แดง ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ นี่คือความถี่ที่อ่านออกมาจากตัวเกิดจากการหมุนพัดลมตัวนี้นะครับจะได้ความถี่ออกมาตัวเป็น116 เฮิรตซ์เราไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้นะฮะเราไม่ได้เช็คตัว ใช้เครื่องเช็คความถี่ก็ได้เนี่ยครับ เราวัดความถี่อย่างนี้ก็ได้ใช้มิเตอร์วัดเอานะครับก็จะอ่านค่าออกมาได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวพัดลมตัวต่อไปเป็น3สายนะครับ เป็นตัวนี้แหละครับ เราก็เสียบเข้าไปให้ตรงเหมือนกันนะครับ บวกเข้าแดงนะครับ บวกเข้าแดง แล้วก็ ดำเข้า กราวเข้าดำนะครับ อย่างนี้ ลักษณะแบบนี้พัดลมก็ต้องหมุน นะครับ เราใส่ feedback เข้าไป เช็ค feedback นะครับ ถ้ามันเกิดมี feedback ก็จะมีตัว lamp ตัว DC Fan Indication ตัวนี้ติดสว่างขึ้นมา ลองวัดความถี่ดูก็ได้นะครับ ใช้มิเตอร์วัดความถี่ นะครับ ก็ได้109 เฮิรตซ์ แล้วเราทดลองที่พัดลมตัวใหญ่ ดูนะครับ พัดลมตัวใหญ่เราต้องใช้สาย ตัวนี้ที่แถมมาให้กับไอ้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเพิ่มขึ้นมา เพราะว่า connector มันจะอันนี้จะเสียบไม่ได้ ก็จะมีตัวผู้ตัวเมียนะฮะผมเรียกเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับสาย อันนี้เป็นตัวเมีย นะครับตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ ก็ที่แจ็คก็จะมี ต้องใช้ตัวผู้2อันแล้วตัวเมีย1อันนะครับ ผมใช้ริมสุดเป็นตัว นี้เสียบเข้าไปแล้วก็ ตัวผู้2อัน จากนั้นก็เสียบให้ตรงนะครับดูตามสีของตัวนี้12 โวลต์ ต่อเข้าเส้นริมสุดตัวนี้นะครับ อันกราวเข้าอันที่ เส้นนี้วิ่งมานี่เข้าที่อันที่2นะครับ แล้วก็อันริมสุดเป็น feedback เป็นลักษณะนี้ นะครับ ต่อเสร็จแล้วก็ทดลองเปิดดู นะครับ พัดลมหมุนนะครับ ไฟ feedback ปรากฏขึ้นมาอันนี้พัดลมแบบ3สายนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พัดลม4สายนะครับถอดออกมาก่อน พัดลม4สาย ตัวนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เบื้องต้นเราสามารถ ใช้ ดิจิตอลมิเตอร์หรือมิเตอร์เข็มนะครับ วัดหา ขา control ได้ นะครับ เราอยากรู้ว่าขาไหนเป็นขา control เราใช้มิเตอร์วัดได้ ตั้งค่าที่โอห์มนะครับ สายดำจับ ground นะครับ แล้วก็จิ้ม2สายที่เหลือนะครับ ที่เราสงสัยนะครับว่าเป็นตัวไหนเป็น control หรือ feedback นะครับ ถ้ามีค่าความต้านทานขึ้นมา แสดงว่าขานั้นเป็นขา control เป็นขา on off หรือ control นะครับ ที่ วัดไม่ขึ้นจะเป็นขา feedback นะครับ อันนี้ตัวนี้ เราเบื้องต้นเนี่ยเราวัดออกมาแล้วว่า เหลืองเนี่ยเป็น อะไรครับ control นะฮะ on off หรือ control แล้วก็น้ำตาล เป็น feedback นะครับ แล้วอีกตัวละครับ เห็นไหมครับ ดำนะครับ แล้วก็วัด เหลือง 8.2K นะครับ 8.2K แสดงว่าเหลืองเนี่ยเป็น on off แล้วก็ control speed ส้มวัดไม่ขึ้นเห็นไหมครับส้มวัดไม่ขึ้นส้มนี่เป็น feedback นะครับแต่วิธีการนี้เป็นเบื้องต้นนะครับใช้ไม่ได้กับทุกตัวบางตัวก็จะ แปลกๆออกไปจากนี้หน่อยนะครับ เอาจะทำยังไงก็ ใช้เครื่องมือเช็คแล้วกัน เห็นไหมฮะเราดูนะ ต่อให้ถูกนะครับ บวกเข้าแดงนะครับ แล้วก็ กราวเข้าสีดำ กราวเข้าสีดำ ถ้าอย่างนี้เอาแค่ไฟ2อัน พัดลมหมุนไหมไม่หมุนนะครับเพราะขาดสัญญาณ แรงดันไฟ on off หรือไฟ control นั่นเองนะไม่หมุน เราก็เสียบเข้าไปนะตัว control ตัวนี้ เสียบเข้าไปที่สีเหลือง เห็นไหมครับ เอา feedback เนื่องจากตัว feedback ตัวนี้นะครับ มันทำหน้าที่2กรณีก็คือทั้งเช็ค feedback ด้วยนะเช็คสัญญาณ feedback และก็จ่ายไฟออกมาเพื่อควบคุมพัดลมที่ ต้อง on off อันนี้ก็คือแสดงว่าขาเนี้ย ขาเหลืองเห็นไหมครับสายสีเหลืองเนี่ยครับ ต่อเข้ากับ feedback หมุนได้ก็แสดงว่าขานี้เป็นอะไรครับ เป็น control ใช่ไหมครับ เสร็จ ถ้าเกิดเราออกพัดลมก็จะหยุดหมุน แล้วเราไปใส่ที่ตัวสายสี ส้มเห็นไหมครับสายสีส้ม พัดลมก็ไม่หมุน นะครับแต่ มันจะเช็คอะไรครับ ดูนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนพัดลม ไฟ DC แฟนตัวนี้ จะกระพริบขึ้นมา ตามการหมุนของพัดลม นั่นเราจะทำให้เรารู้แล้วว่าเป็นไงครับ สีส้มเป็น feedback แล้วสีเหลืองเป็น control นะครับเป็น control แล้วอีกตัวล่ะครับ ตัวนะ บวกเข้าแดงแล้วก็ ground เข้าดำ นะครับไม่รู้ละทีนี้ จิ้มไปก่อนเลยสีเหลืองนะครับ พัดลมหมุนเห็นไหมครับ แสดงว่าสีเหลืองเป็น control ใช่ไหมครับสีเหลืองเป็น control ถอดออกพัดลมไม่หมุนหยุดหมุนทันที แล้วไปเสียบที่ feedback เห็นไฟกระพริบไหมครับ เห็นไหมครับไฟกระพริบตามการหมุนของพัดลม นะฮะกระพริบนั่นแสดงว่าสีน้ำตาลเป็น feedback เพราะฉะนั้นพัดลม พวก4สายเนี่ย เราสามารถแปลงข้ามยี่ห้อได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องตัว feedback กับ control มันนะครับ บางยี่ห้อ อาจจะใช้สีเหลืองเป็น feedback นะครับน้ำตาลเป็น control นะครับเราก็เช็ควิธีการเช็คก็ใช้วิธีการเช็คแบบนี้แหละแล้วเราก็ตัดสายต่อสายไขว้กันเอานะครับ ก็ พัดลม4สายข้อดีของมันก็คือเอาไปแทน3สายได้ แล้วก็ไปแทน2สายได้ แต่ว่ามันไม่คุ้มเนื่องจากพัดลมแบบ4สายเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ถ้าเกิดเราจะไปแทน2สายเราก็เอา control นี่ครับ ตัวนี้นะครับ control นี้นะครับก็คือสีเหลืองเนี่ย เอามาต่อรวมกับสีแดง สีน้ำตาลตัดทิ้งไปก็คือใช้ ดำเป็น ground ใช่ไหมครับแดงเป็นบวกแล้วเอาสีเหลืองมาต่อกับสีแดงพัดลมก็จะหมุนปกติ นะครับกรณีเราเอาไปใช้แทน3สาย control speed ก็เหมือนเดิมนะครับเอา control speed มาต่อกับเข้ากับสีแดง feedback ก็ต่อเข้าที่สีน้ำตาลตามเดิม อันนี้ก็จะแทนได้ก็เป็น3สายนะครับ นี่คือวิธีหลักการเช็คพัดลมแล้วก็วิธีการดัดแปลงสายส่วนไอตัวเครื่องมือตัวเนี้ยที่หลายช่างซื้อไปแล้วแล้วใช้ไม่เป็นก็อธิบายรวมกันในคลิปนี้เลยทีเดียวนะครับ เกี่ยวกับการใช้ตัว DC fan เช็คเพิ่มขึ้นมา ส่วนวิธีการเช็คคอมเพรสเซอร์ปรับ speed เช็ควาล์วแล้วก็เช็คโมดูลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คุณไปดูคลิปเก่าได้ก็คือคลิปที่ผมทำเอาไว้ก็คือดูเครื่องเช็คคอมเพรสเซอร์นะครับ 3 in 1 4 in 1 แล้วก็ตัวเช็คโมดูล ตัวของ Haier นะครับ2คลิปผมทำเอาไว้แล้ว ก็ยังไม่คุยเพราะว่ามันเหมือนกันเลยนะครับ ปรับ speed ได้เหมือนกัน แต่วันนี้เราจะคุยกันแค่เรื่องการเช็คพัดลมนะครับ แล้วก็วิธี การตรวจสอบ การเช็คหาขาและการต่อทดลอง นะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จาก การรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม